คราวนี้ขอบบนของชั้นแรกจะเป็นขอบล่างชั้นต่อไปจำได้ปะ จำได้ไหม
จำได้ครับ
ขอบบน ขอบล่าง นี่ ยกตัวอย่างก็ได้
เนี่ยแหละโอเคพี่
เฮ้ยเหมือนเลยเนี่ย
อะไร
เอาข้อสอบข้อเดียวกันเหรอเนี่ย
อ้าว
โอ้บังเอิญเว้ยครูก็ไม่รู้นี่ ครูก็หาตัวอย่างไอ้ที่มันบวกแล้วลงตัวง่ายๆ แม่ มันเป๊ะอย่างนี้
บังเอิญแบบใด
ครูก็เปิดหลายแล้วครูก็เอ๊ะครูไม่ได้ดูในสไลด์นะครูก็ดูตัวอย่างแล้วก็แบบฝึกหัด ว่าจะอันไหนที่มันแบบลงตัวมัน50 พอดีก็กำลังดีถ้า100ตัวครูลองนั่งคำนวณแล้วกลัวจะทำ
ทำสารพัดประวัติ
ห้อง
ไม่ทันตอนนั่งนับอ่ะ
ป
แค่นะ50ตัวยังนับผิดนับถูกเลย
รู้ปะ
มีใครนับได้50กว่าก็ไม่รู้
เข้า
อ้าวอันนี้คือ
ตอนแรกผมเกือบนับได้51แล้วครู
ถ้าขอบล่างตัวนี้เป็น 20.5 ขอบนคือ 30.5
ครูก๊อฟ เขาขอสารภาพอะไรอย่างหนึ่งนะครู
ดูกิจกรรม
ตอนแรกผมเกือบนับได้51แล้วอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะแต่ผมเชียร์นับอีกรอบนึงอ่ะผมนับได้50พอดี มาดึงออกรอบสุดท้าย
มันรวมไหม
ต่อมาชั้นต่อมาคืออะไรนะ
มันรวมอย่างเดียว
30.5 ถึง
สี่
จุดห้า
40.5 ใช่ป่ะ 40.5 เราจะเห็นว่าชั้นเนี้ย
หรือการศึกษา
ที่ครูวงสีแดงเนี่ยเห็นไหม
ใส่
อันนี้คือขอบบนเนาะอันนี้คือล่างของชั้นที่2เนาะ
คือหลัง
ล่างชั้นที่2 ข้อสอบนิยมออกแบบนี้เขาจะเอา21มาไว้ล่างนะ
พูดได้สิ
ส่วนตัวประวัติการศึกษา
แล้วก็ทำย้อนขึ้นไปข้างบนเหรอ
ส่วนตัวแยกไหม
เขาทำเหมือนตึกอาคารเรียนของเราแล้วขึ้นมาอยู่ข้างล่างก่อน
แล้วแต่ แล้วแต่ ใช่
ในหนังสือภาษาอังกฤษเขาจะเป็นแบบนี้
เอาก็จะ
เพราะนั้นไอ้ตรงนี้จะเป็นชั้นที่1เนาะ ชั้น1คือชั้นที่มีข้อมูลน้อยแล้วก็2 3 4ไล่ไปให้ดูลำดับแบบนี้ให้ดี
เรามาดูซีรีส์กัน
ขอบล่างก็จะอยู่ข้างล่างอันนี้ขอบบนล่างเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนกราฟฮิสโทแกรมที่มันติดกันเนี่ยเห็นปะเราจะใส่ตัวเดียวเห็นไหมเป็นต่อต่อไปเลย
ไม่แต่พอโน้ตบุ๊ก
อันนี้ก็คือสีเขียวก็คือขอบ
สงสัยมันน้อยใจมันก็เลย
ล่างของชั้นที่2เดา สีแดงคือขอบชั้นที่1สีเขียวคือขอบบนของชั้นที่1ขอบบนชั้นที่1คือ ขอบล่างชั้นที่2เพราะฉะนั้นแค่หาขอบบนขอบล่าง ก็เอามาเติมแค่นั้นเองหาฝั่งเดียวก็ได้หาฝั่งเดียวก็ได้ เดี๋ยวลองทำดูแมนนวล แล้วก็เขียนชิดติดกัน
ว่าไม่ดี
อันนี้อธิบายยาวไปเลย
ยอม
จนถึงเกือบสไลด์สุดท้ายกูก็จำไม่ได้ว่าเขาลงมาให้ไหมอันนี้มันเป็นสไลด์สรุปเนาะแล้วค่อยเดี๋ยวไปขยายความ
ไม่เป็นไร อืม
อ้าวต่อมาอีกอันนึงเขาจะเขียนแบบนี้
สามารถทำได้สามารถทำได้แบบ
ซึ่งไม่เขียนแบบนี้นะ เขียนแบบนี้
เพราะว่าแบบมีแผนเรียนมา
แน่นอนความหมายเนาะแผนภูมิแท่งชิดติดกันแน่นอนแต
ทำได้ เริ่มภูมิใจเรา
่เขาไม่เขียนขอบบนขอบล่างนะ ให้ดูดีตรงกลางเห็นไหมเขาจะใส่ขีดแบบนี้สีแดงเห็นสีแดงกูนะตรงนี้คือจุดกึ่งกลางชั้น จุดกึ่งกลางชั้นบนบวกล่างหาร2บนบวกล่างหาร 2หรือว่าเอาอันตรภาคชั้นในชั้นนั้น21ถึง30บวกกันละหาร2วันนี้เจอแล้วนี่6/3เขาเขียนอีกวิธีหนึ่งมาไม่ได้บนบวกล่างหาร2เขาเลยถามว่าไอ้ก็เอ๊ะมันผิดหรือมันถูกหนูแต่คำตอบมันถูกอ๋อเขาเขียนอีกวิธีหนึ่งเลยตรวจให้ปกติเอา
แม่
20.5 บวก 30.5 ใช่ไหม ละหาร2ได้จุดกึ่งกลางนี่เขา21ถึง30 21กับ30บวกกันละหาร2คำตอบเท่ากัน ใช้ได้เหมือนกัน จุดกึ่งกลางชั้นลองบวกดูนะเอาคู่แรกเนาะ คู่แรก 153.5 บวก 157.5 พิมพ์นี่ได้เท่าไหร่
อะไรนะ
153.5 บวก 157.5
220 21
221ถูกไหมน็อต
ถูก
เป๊ะเป๊ะอะไรวะเป๊ะเป๊ะนี่ถูกนะ221จุดกึ่งกลางต้องหาร2ด้วย221หาร2 221หาร2
ได้1 1
221หาร2
เดี๋ยวก่อนนะ
ปาน221หาร2
ไม่ใช่221ครูต้องไป321ครับครู
อะไรนะ
มันต้องไป321ครับครู
น็อตบอกเป๊ะอะ
มันผิดจะดิ ลืมทดข้างหน้า
แย่งอยู่เนี่ยไอ้ 150กับ150มันต้อง300บวกกันได้เหลือ200กว่ายังไงวะ
อะไรนะครู 321
เอ๊ะใครมันจะมาทักท้วงมันยังไม่มีใครทักท้วงเลย
สองสามร้อยสาม
ตอนแรกก็ลืมไปว่าต้องมีทด
คนนั่งโอเค
สาม310
ที่บวกผิดเพราะว่าเขาไปบวกข้างหน้าไง
310
บวกมันต้องเปิดตัวหลังมาใช่ไหมใช่ป่ะ0
ต้องบวกจากข้างหลัง
ทด 1ใช่ไหม นี่เป็นเท่าไหร่
เป็น
สองอันนี้สองก็ถูกแล้ว เออไม่ใช่สิ
ก็ 11 ไง
ต้องเป็นหนึ่ง 311ด้วยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่311เออใช่ใช่311
มันแปลกๆเอา331ไปหาร2ไอ้311ไปหาร2พูดตามเลย
ได้305เอ้ย155.5
โว้โว้โว้
เอ้ย 150.5
155.5ถูกปะ
155.5ใช่ปะเดี๋ยวดูก่อนนะ
เขียนได้เท่าไหร่311หาร2
310หาร2ได้300 155 155 1หาร2ก็จะได้1ส่วน2
155.5
155.5
5ตรงด้วย
อันนี้คือจุดกึ่งกลางเขาเอาจุดกึ่งกลางที่ได้ไปเติมตรงนี้แหละ 155.5 ให้สังเกตเดี๋ยวใส่จุดเพิ่มหน่อยตรงนี้นะ จุดสีม่วงที่ครูทำขนานสองข้างตรงนี้คือขอบบนกับขอบล่าง
ครับ
เหมือนเดิม แล้วแต่โจทย์สองแบบนี้เขาจะเอาแบบไหน ออกข้อสอบ
ครับ
ตอนนี้จะไม่สร้างแล้วให้อ่านจากตารางอ่านจากกราฟแล้วเอาไปคำนวณเนาะถ้าเขาให้ตรงกลางมาตรงกึ่งกลางแท่งนี้คือจุดกึ่งกลางชั้น จุดกึ่งกลางชั้น
กูไม่เอานั้นลงนะหน้ากาก
เป็นแบบนี้ให้กึ่งกลางมาต้องหาขนาบสองข้างได้ให้สองข้างหากึ่งกลางได้
ดีสุด ช่วงนี้ลูกเต่าไม่ไหนวะการหาลูกเต่าไม่เจอ
เดี๋ยวเรา
ขอโทษ
พีแบบรวดเร็วแล้วก็คะแนนแบบ
กลุ่มเดียวเองเหรอ
มันไม่ทันไงครูคะแนนออกมาแบบเละมาก อ๋อกูไปแข่งเคมี พี่ไม่รู้เรื่อง เคมีเทใจ
เดิน
เคมีผมคะแนนไม่ค่อยแย่เท่าไหร่หรอก
เดินหาครูก็นึกว่าอยู่ห้อง สองกูก็เดินห้องสองไม่มาเรียนอาทิตย์ว่าไปไหนหมดวะ สองอยู่ห้องหนึ่ง
เคมีพื้นฐานหรือเปล่าครูที่เป็นเรื่องที่เป็น
อันนี้คือ
สอนเนี่ย
ฮิสโตแกรมมีแค่นี้เอาแผ่นคลุมแท่งมาเขียนติดกันข้างล่างเป็นขอบบนขอบล่างอย่าลืมว่าแนวแกนตั้งเป็นความถี่เท่านั้นตรงนี้เป็นน้ำหนักก็เปลี่ยนเป็นน้ำหนัก เป็นรายได้เปลี่ยนเป็นรายได้
เป็นเรา
เนาะ
มันก็
คราวนี้จุดกึ่งกลางชั้นใช้ทำอะไรอ่ะเขา บางครั้งเขามาเขียนแท่งมันเสียเวลา เขาก็จะจุดเป็นกราฟจุดเป็นกราฟ จุดเป็นกราฟเขาเรียกไป เดี๋ยวไปอยู่อันสุดท้ายเนาะสุดท้ายเปิดสุดท้ายดู ไม่รู้มีให้หรือเปล่า
มันต้องอีกอัน
ไม่มีนี่นะ
ไม่มีให้นะเป็นนอกรอบ
ครูวาดขึ้นมาเลยดิครู
มาแหละ
เขาเอาจุดกึ่งกลางเนี่ยไปคำนวณ เนาะ จุดกึ่งกลางไปคำนวณ
ตามเขาไปนะ
เนี่ยจะใส่จุดไว้ ให้ตรงนี้เท่ากัน แล้วเขาจะลากเส้น นะ ลากเส้นแบบนี้
สัตว์มองไม่เห็น
เนี่ยเชื่อมกัน
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อนี่มัน
ทำแบบนี้ได้ปะ
ลากเส้นนี้เชื่อมเรียกว่ารูปหลายเหลี่ยม
ที่เขาเกิด
นะ
มี
ไม่ใช่ฮิสโตแกรมนะ และไม่ใช่กราฟแท่งกราฟเส้นนะ แบบนี้เขาเรียกรูปหลายเหลี่ยมตัวนี้ก็จะมา มันจะครอบคลุมตัวสุดท้ายก็ได้นะอันนี้มันจะแบ่งครึ่งพอดี นี่
เวลาหาพื้นที่
เห็นไหมมันจะตรงกับจุดขอบบนกับขอบล่างอันสุดท้าย ล่างสุดท้าย วิธีการเขาก็เป็นงี้เป็นเส้นรูปหลายเหลี่ยมตึ๊ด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 แล้วก็พอรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยมันคือแบบเป็นจุดของความถี่เนาะความถี่แบบเนี้ย พอเวลาเรียงลำดับสูงปุ๊บมันจะเป็นโค้งมันจะไปแปลความเป็นโค้งปกติแล้วก็ไปทำนาย เดี๋ยว มันจะอยู่ในเพิ่มเติมด้วย เนาะเรื่องนี้ที่บอกให้เส้นโค้งปกติเนี่ย การเรียนแนวโน้มธุรกิจมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าภาพมันจะเกิดจากจุดไปเรื่อยๆก่อน มันจะเอียงไปทางซ้ายทางขวาแล้วแต่เลยเป็นคำทำนายเอาสถิติไปกรอกข้อมูลแล้วก็ปริ้นออกมานะประมวลผลเราไม่ต้องมาสร้างเองแล้ว
ครูเลย9 นาทีครับครู
มันก็วิ่ง
พอเรียนหลักสูตรมันสร้างเองแล้วแต่เราต้องรู้วิธีการว่าแต่ละช่องมันจะกรอกเป็นยังไง
ว่ามัน ไม่ทำเอง
อันนี้นี่คือนักสถิติพอไปลงแล้วก็ทำออกมา
ครูครับเริ่มมึนแล้วครู เริ่มมึนแล้วครูเหลืออีก9 นาที
ให้มันเป็นแบบ
โอ้ยเหลือเยอะ9 นาที
เป็นแบบกลางๆไปเรื่อยๆ
อ้าวตรงนี้ เห็นเป็นรูปสายฟ้าเห็นไหม
อันนี้คือข้ามไปก่อนใช่ไหมครู
เป็นแนว
ไม่ใช่
ว่า
เป็นย่นระยะ
มันคือย่น
นี่คือการย่นกราฟหรือย่อกราฟเนาะ ย่น
ย่น
ไม่ได้จะย่อนะ
ย่นเลย
ย่อได้ด้วยเป็นการย่นระยะทางจะเห็นว่าที่ใช้เนื่องจากดูแนวแกนตั้ง ตรงนี้0แล้วไปอะไร
สอง
2มันดูแบบปกติเนาะ
เนี่ย
แต่สูงไป
แต่ฝั่งนี้0มาเท่าไหร่100 กว่าเลยเขาเลยใส่สัญลักษณ์ไว้ไม่ใส่ผิดไหมก็ไม่ผิดอะไร
หนึ่ง
ไม่ผิดอะไรแต่ว่าเวลาเรากรอกข้อมูลในโปรแกรมเนี่ย กราฟปกติเราเรียนมันจะเป็นจัตุรัส
ใครอัดเสียงเขาไว้เนี่ย
นี่คือเส้นจัตุรัส กว้างยาวเท่ากันเนาะเราจะพลอตกราฟอะไรไปก็ได้เส้นตรงก็แล้วแต่จุดจุดจุดไปเรื่อยๆอันนี้เส้นเท่ากัน อีกอันนึงเขาเรียกเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า จะมองแค่ด้านเดียวก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมแค่ข้างเดียวก็ง่ายๆ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะอันนี้0จุดแล้วก็จะกว้างหน่อยอันนี้ไปถึง10เงี้ยไล่ไปถ้าอันนี้สั้นหน่อยก็แค่5นี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบนี้เนาะ
มันต้องเป็นรูปหรือเปล่า
เนี่ยแบบเนี้ยแค่นี้เองเป็น square หรือว่าเป็น ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะสี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle อ่ะใช่ไหม ลืม rectangle ป่ะ rectangle ใช่ไหม ถ้า square คือจัตุรัสจำไม่ได้ไอ้ศัพท์ตัวนี้เวลาไปใส่เขาจะใส่ square กำลังสองอะไรพวกนี้เขาจะพูดกับไอ้กำลังสอง square เนี่ยพื้นที่พวกนี้เขาจะใช้คำว่าคำนี้ พอไปเรียนวิศวะเป็นนี้แล้วใช่ป่ะ
อีกแล้ว
พอเข้าปุ๊บเป็นไงเวลาเข้าเรียนวิทย์ฟิสิกส์ เนาะ
โอ้โห
ฟิสิกส์นะ ก็
เพราะว่ามันต้องเป็นโปร
เขาก็จะพูดเลยใช้สูตร h เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 gt square ก็จะพูดคือ square เวลาสอนเนาะ v square เท่ากับ u square บวก 2 gs อะไรก็ใส่ไป แบบเนี้ยเขาจะพูด
แล้วก็ไปหา
ไปฟังมาเจออาจารย์ครูไม่ได้สอนเลยจริงๆคือตัว square ก็คือกว้างคูณยาวกำลังสองแค่นั้นเอง ประมาณนี้ บางอันยังพอจำได้ นั่งระลึกชาติหน่อยไม่ได้เรียนนาน
ด้านขาวดำดีบ้างหรือว่าขาว
โอ้ วันนี้ร้านอาหารอยู่ไกล
อันนี้จงสร้างโอเคไม่มีแล้วอันนี้ความหมายเนาะที่โปรแกรมนั้นต้องมีขอบบนขอบล่างความถี่ที่ประกอบถ้าไม่มีก็ใส่จุดกึ่งกลางชั้นแบบเมื่อกี้
ครับ
แล้วก็สร้างมาเป็นรูปหลายเหลี่ยม
เชียงใหม่ไม่ได้ยังไม่รู้เลยที่ไหน
โอเค
นี่ก็สร้างมาสัญลักษณ์ย่นกราฟเดี๋ยวครูอธิบายไปแล้วอธิบายกราฟเมื่อกี้ยาวจนถึงหน้านี้เลย
หยุดแค่นี้ก่อน ครับอันนี้คือกราฟเมื่อตะกี้เนี่ยแหละครูหรือเปล่าไม่ใช่ดิ
หน้า 30 หน้าเลย
แล้วเป็นกราฟที่มาจากตารางเมื่อกี้
ไม่ไอตอนสอบ
ใช่แต่ว่าอันนี้มันส่วนสูง อันนี้ตารางเมื่อกี้นะ นี่20นี่ เห็นป่ะ
อ๋อ
เหมือนบนกระดานไหม
เหมือน
นี่อันเดียวกับข้อสอบเลยนี่
คนละอันครับครู
ไม่หรอกิจกรรม
อันนั้นมี50อันนี้น่าจะประมาณ 100
อ๋ออันนี้ 20อันนี้ 20
มีรูป
ไปไวจังวะ
มันอยู่ในนี่ไง ไม่คำนำสาบานกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไร
ต่อไปเป็นแผนภาพต้นใบ
หยุดก่อนไป
ตัวนี้เท่านี้ก่อน แผนภาพ
กู
เอาฮิสโตแกรมก่อน
กูทำให้มันเสร็จทีละหน้า
ให้ตัวกรรม
ฮิสโตแกรมคือแผนภูมิแท่งติดกัน แนวตั้งความถี่ แนวนอนขอบบนขอบล่าง
ครับ
เพราะว่ารูปกิจกรรม
หรือจุดกึ่งกลาง แต่ส่วนใหญ่จะใช้จุดกึ่งกลางทั้งนั้นแหละ
ครับ
มันมีบางเล่มมันมีข้อสอบออกปีก็คือเอาจุดกึ่งกลางมาวางปั๊บ
คือไอ้พวกที่ตัวแกรมเนี่ย
คนงงเลย เอาจุดกึ่งกลางมาคร่อมไว้
ครูครับ
แล้วโทรศัพท์อยู่นี่ก่อน
เนี่ยเอาจุดกึ่งกลางมาคร่อมไว้เอ๊ะ
ครูครับ
แล้วมันไม่ได้ให้มา แล้วก็ดูผิด
ไอ้แผนภาพไอ้ฮิสโตแกรมเนี่ยใช้สำหรับแค่ตัวไอ้ตัวที่เป็นตัวเลขใช่ไหมครู
ล่าสุดเทอมที่แล้วก็ส่งรูปให้
คือพูดง่ายๆคือใช้กับข้อมูลที่เป็น
ตอนที่เราไปเจอไอ้กัสอะ
คุณปริมาณเท่านั้นใช่ไหมครู
ก็ได้อยู่ถือว่าเป็นผู้นำ
อ่า
อันไหน
ตอนที่เราไปเจอกันเป็นผู้นำมากกว่า
โอเค
ผู้นำ
กิจกรรม
แล้วเราจะเดินไปร้านอาหารยังไง
อ้าวดูต่อ คราวนี้
รูปเต็มเลยอะ
157 กับ
จิตอาสา
153.5 เนี่ย ห่างกันเท่าไหร่ก่อน
สี่
จะได้รู้ความกว้าง
เออส่งให้บ้าง
สี่
วันนั้นกูไปนั่งหา
ห่างกันสี่ครับครู
ที่กูอะส่งให้
ห่างกัน 4เนาะ
ไม่ก็ส่งไปเถอะ
ห่างกัน 4 อ้าว
ใครใครก็ส่ง
หาจุดกึ่งกลางชั้น
เดี๋ยวไปนั่งหา
อีกอันหนึ่งถัดมา ตัวนี้นะ คู่นี้นะ ตัวนี้นะ 161.5 บวก 157.5 ทีมี่แก้ตัวดิ
ไม่ได้ทำค่ะแก้ตัว อะไรแก้ตัวอะไร
แก้ตัวตอบผิดไงตกไง
321
ไม่ใช่
321
328 ต่างหาก
5บวก 5มันลงท้าย10
ไม่ใช่หมายถึงข้อที่แล้ว
อ๋อข้อที่แล้ว ก็ได้ 311
เออ
เห็นไหม
แล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้ 161.5
โดน
157.5
มึงก็ทำไปก่อนอะไรไม่เลิก
บุธิดา
จ้า
0
3 1 9
1 9
11
11ทำไง
3
11ทำไง
ลบ1
ลด1นิสัย
3
3
319ถูกไหม
319 319ไปหาร2ได้จุดกึ่งกลางชั้นอันต่อไป
สี สีเหลืองไม่บอก
ใช่ให้มันเป็นเงาอะเงาสลับไปนี่
สีเหลืองมีสาม ไม่รู้ 15
มีเอา9ออกไป310 บาทแบ่งครึ่งดิ
ให้มันเป็นมิติ
สาม
310 บาทแบ่งครึ่งเหลือ150
สามหนึ่งห้า 159
155 105ไอ้9แบ่งครึ่งอ่ะ
อีเหี้ยนี่ก็
4.5
4.5
เพราะนั้นได้
159.5 159.5ครับครู
อ่ะ 159.5 มัวแต่นั่งคิดครัววิธีธรรมดาดีกว่า นี่ไง
พูดอ่ะ
2 1
หนังเลยอ่ะที่มัน
เหลือเศษ1 2 50
สอง
เหลือเศษอะไรเศษ1
แปลกวะ
2 98 19เหลือเศษ
หนึ่ง
ใส่จุดเติม0 2 50ใช่ไหมโอเค159.5 159.5สังเกตไหมคู่นี้ห่างกันเท่าไหร่เนี่ย
สี่
บวก4ไหมเดี๋ยวไปเชื่อมอนุกรมแล้ว ห่างกัน4ห่างกัน4เหมือนกันมันจะเชื่อมกันหมด โอ้ยนั่นบ่ายต้องต่อแล้วเนี่ย
ครับ
พรุ่งนี้ไม่อยู่
ไปหาในเน็ตเนี่ย
โอเค
แล้วคุณไปให้ครูนี่เหรอครู
สองข้ามครูอยากขึ้นเพิ่มเติมหน่อยนึง เขาโทรมาหาแล้วเขาโทรมาหาวันก่อนคุณหญิงโทรมาหาครูบอกคุณไป
ไปไหน
ครูขาแค่ผมแค่
48แล้วครูเดี๋ยวต้องเดินไปองค์อาหารอีกเดี๋ยวข้าวไม่เดี๋ยวข้าวหมดเพื่อนไม่ได้กินกันพอดี
ไม่ถึงหน้าที่อ่ะ
ไม่ได้ลืม ไม่มีแต่ช้าหน่อย